สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ กับแอดแก้วคนเดิม คนบ้านๆนะคะ แอดแก้วคนบ้านๆคนเดิมนะคะ มาให้แนวทางสามฮานอยนะคะฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ วันว้าววันที่สองนะคะ เข้า เข้าเด้งบนล่างเลยค่ะ บนล่างทุกนอยเลย มาแบบแบบฟุกๆมากอะ่ะ มาแบบฟุกๆมากเลย มาห้าสี่ มาสี่ศูนย์พิเศษนะคะ ปกติมาสามสอง มาห้าเก้าเก้าห้า แล้วก็ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็มาสามสองเหมือนกัน แล้วก็มาสี่ศูนย์จ้า มาตัวกันด้วย เนี่ยค่ะ ตัวกันก็สำคัญนะคะ อ่า พรุ่งนี้วันที่สาม ได้เลขอะไรมาดูกันเลย ใครตามก็ได้ตังค์นะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พรุ่งนี้อะไรเอ่ย พรุ่งนี้พิเศษ เริ่มกันเลย พรุ่งนี้หวยใกล้กันอีกแล้ว สังเกตให้ดีนะคะ พิเศษ พิเศษ วิ่งลูดนะคะ เป็นแค่การคำนวณเท่านั้นเนาะ เป็นแค่การคำนวณแนวทางเท่านั้นนะคะ พรุ่งนี้ได้หนึ่งเก้านะคะ พิเศษได้หนึ่งเก้า ฟันที่หนึ่งค่ะ ก็ วี ไอ พี วี ไอ พี ได้ตัวเดียวกันเลย วี ไอ พี ของเรานะคะ ได้ตัวเดียวกันเลย วี ไอ พี วิ่งลูดตัวเดียวกันนะคะ แต่จะจะเขียนเป็นแบบ สอง ให้ดูแบบว่ายังไงยังไงเลยนะคะ ฟันหนึ่งเหมือนกันเลย วี ไอ พี นะคะ ตัวเจาะก็ไม่ยากเลยค่ะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ ชัดไหมคะ ชัดไหม น่าชัดเนาะ หนึ่งเจ็ด เก้าก็เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดนะคะ ตัวเจาะ ตัวเจาะสองน้อยนะคะ อ่า วิ มาปกติ ปกติของเราได้อะไรเอ่ย แตกต่างกันสักนิดนึงนะคะ ปกติของเรานะคะ มาตามสูตรค่ะ ปกตินะคะ วิ่งรูด ปกติวิ่งรูด สองแปด ฟันที่สอง สองแปด ฟันที่สองนะคะ ปกติตัวเจาะก็ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็ หนึ่ง เก้านะคะ เก้าเหมือนกันนะคะ
ปลาโจมาเองได้เหมือน
เพิ่ม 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 เพิ่มสองสามสักหน่อยนะคะ
ไม่กิน
เพิ่มสองสามสักหน่อย เพิ่มสองสามสักนิดหนึ่งนะคะ สองสาม คาใจ คาใจ สองสาม เมื่อวานมาเยอะเกิน มีตัวกันด้วยนะคะ ตัวกัน ตัวกันก็สำคัญนะคะ ตัวกัน ตัวกันก็ กันอยู่ที่ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ตัวกันก็ กันไว้สักหน่อยนะคะ กันไว้สักนิดนึง หน่อยนึงนะคะ กันเผื่อ หวยไม่แน่นอนค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ตามสูตรตามแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ปกติ ปกติก็ฟันสอง วี ไอ พี ฟันหนึ่งนะคะ พิเศษก็ฟันหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีตัวกันนะคะ อาจจะเอียงไปเอียงมานะคะ เพราะว่าเราคนบ้านๆค่ะ อืม นี่นึงนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำหวยนะ การทำหวยของแอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์ให้นิดนึง นี่แหละนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ใครตามก็ขอให้รวยๆปังๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ